ห้ามเลทเราต้องตรงต่อเวลา อุ้ย มาเร็วจัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้าง
ฮะสบายดีครับเป็นยังไงบ้าง
อืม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 สบายดีครับสบายดี ช่วงนี้ไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์
ไม่เป็นไรงานเยอะใช่ไหมสู้ๆครับ
อืมขอบคุณครับ ไม่เปียกเหรอครับ ดินตากฝน อืม ขอบคุณครับ กินเลยได้ไหมครับ
ได้ กินได้ครับได้กินข้าวบ้างไหมทำไมดูผอมๆลง
ก็กินนะครับ
ต้องกิน
กินบ้าง
กินเยอะหรือเปล่า ต้องกิน ให้ครบ ทุก
คือ อืมก็กินแหละครับแต่ว่าไม่ค่อยได้กินเยอะเหมือน ปกติ กินบ้างไม่กินบ้าง
ต้องกินทุกมื้อนะครับอย่างน้อย หาเวลาว่าง ดูแลตัวเองบ้าง
อืม แล้ว คุณได้กินบ้างไหมครับเนี่ย
หืม
ได้กินข้าวบ้างหรือเปล่า
กินทุกวันครับกินทุกหิวเลย
โอเค ไม่เจอกันตั้ง หลายวัน
ใช่ไม่เจอกัน อาทิตย์หนึ่งเลยหรือเปล่า น่าจะแปดวันประมาณนั้น
ใช่ครับประมาณนั้นนานไหมครับรอบนี้
หืม
นานกว่าทุกรอบไหม
ก็ ไม่นะครับรอบที่แล้ว ก็หนึ่งอาทิตย์ ก็ไม่นาน ไม่มีรอบไหนนานกว่ารอบไหนเลย
คือผมมีอะไรจะบอกอะ
อือฮึ
ที่ เรื่องแรกก็คือเรื่องข้อความ เราเห็นคุณส่งมาทุกวันเลยอะแต่เราไม่เลือกที่จะเข้าไปตอบเองอะ
ครับ มีเรื่องที่สองไหมหรือว่ามีแค่เรื่องเดียว
เรื่องที่สองคือผมกำลังสับสนอะไรบางอย่างอยู่อะ
โอเคจะไม่ถามเหตุผลอะไรมากมายเพราะว่าพี่ก็คงมีเหตุผลมากพอใช่ไหมหนูไม่ถามอะไรหรอกเพราะถ้าพี่จะทำอะไรสักอย่างจะเออลงมือทำอะไรสักอย่างมันก็คงเป็นสิ่งที่พี่คิดไว้อยู่แล้วใช่ไหมงั้นหนูก็ขอไม่ถามหาเหตุผลอะไรก็ตามโอเคไหมครับไม่ว่าจะเรื่องไม่ตอบข้อความไม่อะไรคือไม่ตอบข้อความไม่ไม่ได้ไอ้นี้เลยหนูก็แค่ทำเหมือนทุกครั้งที่หนูทำอะที่เห็นส่งไปทุกวันเพราะว่าที่ผ่านมาหนูก็ส่งไปทุกวันใช่ไหมมันก็เลยไม่รู้ว่าหนูจะหยุดทำไม
อืม
แต่พี่พี่หนูส่งไปทุกวันโอเคหรือเปล่าหนูขอโทษถ้าเกิดว่ามันแบบเยอะมากไปอ่ะมันมันจะดูเยอะไปจริงๆแต่ถ้าแบบได้ก็แค่วันหนึ่งก็ส่งไปสองสามข้อความมั้ง
อืม อืม
ใช่
แล้วก็ที่เคยสัญญาไว้ก็ทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยอะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ถ้าไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำอยากทำอะไรก็แค่ทำใช่ไหม
ครับ
ไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำค่ะเจไม่เคยโกรธเลยไม่เคยโกรธอะไรพี่เลย
อืมอยากฟังนิยายหน้าสุดท้ายไหมครับ
อยากครับ
หาไม่เจอครับ
อ้าว
น่าจะ เผลอลบไป
ไม่เป็นไร แล้วตอนนี้คิดอะไรอยู่
อืมตอนนี้เหรอครับ
ใช่
ตอนนี้ คิดว่า ควรจะพูด ดีไหม หรือว่าไม่ควรพูดอะไรเลย
แล้วถ้าหลังจากนี้ คิดว่า จะมีพรุ่งนี้ไหม สำหรับ เรา ถ้าเกิดว่า พี่รู้อยู่แล้วว่า หลังจากนี้จะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว ก็พูดมาเลย
อืม เราคิดว่าไงอะ
หืม
แล้วเราคิดอะไรอยู่ตอนนี้
คิดถึง คิดอะไรไม่ออกเลยค่ะ คิดถึงอย่างเดียวเลย
อืม จะพูดดีป่าวะ เดี๋ยว มีข้อสุดท้ายครับที่ไม่ได้บอก
ได้ครับ ได้
ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดก็คือที่ไม่ตอบแชทหรือว่าอะไรพวกเนี้ยโกรธไหมครับไม่โกรธใช่ไหม
ไม่โกรธ
โอเคครับควรถ้าคนเราเลือกได้หนึ่งอย่างเราจะเลือกอะไรครับสองช้อย
ช้อยที่หนึ่งคืออะไรครับ
เลือกทำในสิ่งที่คนอื่นต้องการจะเห็น
แล้วช้อยที่สองล่ะครับ
ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากท
มีมีสองช้อยใช่ไหม
ำใช่ครับ
ช้อยที่สองครับ
เพราะอะไรครับ
ตัวยังไงก็มันตอบไม่ยากนะรู้ไหมเวลาเจทำอะไรเจไม่เคยคิดเลยว่าคนอื่นจะมองเจยังไงถ้าสมมติว่าความรู้สึกเจมันบอกให้ทำแบบนี้แต่คนอื่นๆที่อยู่รอบตัวเจที่มีอยู่จริงๆเขาไม่เห็นด้วยหรือว่ายังไงก็ตามเจก็ยังทำตามความรู้สึกเจอยู่นะ
อืมเชี่ยถ้าผู้หญิงคนนั้นมาไม่จะเกิดอะไรขึ้นวะ อืมโอเคครับแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณยังอยู่ที่เดิมไหมครับ
ยังอยู่ที่เดิมค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมพาเขาไปหา
อ๋อได้ค่ะ
ข้อที่สามที่จะบอกก็เดี๋ยวเราไปเห็นเองแล้วกันนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับมา